แม่ค้าคะเคที่ดอเซรั่มกันแดดตัวนี้มีแบบซองไหมคะ
ไม่มีหรอกมีแต่แบบหลอดนี่แหละเอาไปใช้เถอะ
หนูยังไม่เคยใช้อยากได้แบบซองไปลองก่อนนะคะ
ทั้งกันแดดทั้งปรับผิวกระจ่างใสใช้ดีขนาดนี้จะมาลองแบบซองทำไม
หนูกลัวมันเหนียวอะค่ะ
ไม่เหนียวหรอกมันเป็นเซรั่มกันแดดเนื้อบางเบาจะมาเหนียวได้ยังไง
แม่ค้าครับ กันแดด เค เอ มีแบบซองไหม
มีแต่สุดหล่อเอากี่ซองจ๊ะ
เอาสองซองครับ
เอาซองเดียวไปใช้ก่อนมันหมดค่อยมาซื้อใหม่นานๆทีจะมีผู้ชายหล่อๆมาเข้าร้านจะได้มาซื้อบ่อยๆให้เจ๊กระชุ่มกระชวย
งั้นเอาซองหนึ่งครับ
ได้จ้ะสุดหล่อ เอ้ามิทีน
โอ้ พี่พรสวัสดีครับ
เอ้าจะไปไหนแล้วเนี่ย
มาซื้อของครับ คิดเงินหน่อยครับ เป็นยังไงบ้าง
สบายดี
แล้วลูกเธอแข็งแรงดีไหม
แข็งแรงดี
แล้วแฟนใหม่เธอดีกับเธอไหม
ดีมาก ดูแลฉันกับลูกดีทุกอย่าง
ดีใจแล้วนะที่เธอเจอคนเหมาะสมกับเธอ
สองร้อยเจ็ดสิบบาท
นะ ฝากผูกแขนตัวเล็กด้วยนะ เรากลับก่อนนะ
อะไรแม่ ฮะ หนูทำงานอยู่ ฮะ ตัวเล็กไม่สบายเหรอ เป็นยังไงบ้างตอนนี้น่ะ พี่พรคะ พี่พร ลูกหนูไม่สบายค่ะ
เป็นอะไรมากไหม
ตัวร้อนมากเลยค่ะ ต้องพาไปหาหมอด่วน
ไปสิไปรีบพาลูกไปเดี๋ยวพี่จะดูแลร้านเอง
หนูไม่มีเงินสักบาทเลยค่ะพี่พร ไปหาหมอก็ต้องใช้เงิน หนูเพิ่งจ่ายค่าเช่าบ้านไป จะทำยังไงดี
เอาเอาเอากับพี่ไปก่อนอะเดี๋ยวเดี๋ยวมีค่อยเอามาให้นะ
ขอบคุณนะคะพี่พร เดี๋ยวหนูจะรีบหามาให้เลย หนูไปก่อนนะคะ
ไม่ได้การละ มิทิน
ครับพี่พร
แกรู้ไหมว่ายายมะเหมี่ยวมันยังไม่ได้แต่งงานใหม่
ฮะ แล้วมะเหมียวท้องได้ไง
ก็ลูกแกไงไอ้โง่
พี่พร
บอกความจริงมันได้แล้วเลี้ยงลูกคนเดียวลำบากจะตายจะปิดไว้ทำไม
หนูไม่อยากเป็นภาระของใคร
มะเหมียวลูกเราจริงๆเหรอ
ก็ใช่น่ะสิตอนที่แกทิ้งมันไปมันท้องได้สามสี่เดือนแล้ว
เอ้ามะเหมียวจริงเหรอ เราขอไปหาลูกได้ไหม
ไม่ได้
โอ๊ยจะโกรธกันทำไมไปไปพาลูกไปหาหมอลูกยังไม่สบายอยู่
ฮะ ลูกไม่สบายเหรอ เดี๋ยวพาไปหาหมอ เราขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจทิ้งเธอ เราขอดูแล เธอกับลูกได้ไหม
ไปรีบไปเร็วๆ
พี่พรคะวันนี้จะมีน้องใหม่มาทำงานคนหนึ่งนะคะ
อีกแล้วเหรอเจ๊พี่บอกแล้วว่าไม่ต้องรับงานแค่นี้พี่ทำคนเดียวเองได้
มีหลายๆคนจะได้ช่วยกัน
เจ๊สวัสดีค่ะ
อ้าวอ้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะเจ๊
งานที่นี่ไม่มีอะไรมากทำตัวสบายๆแต่ว่าห้ามเล่นโทรศัพท์นะจ๊ะ
ค่ะเจ๊
อ้ำนั่งลงทำกับพื้นเลยสบายสบายจะได้ไม่เมื่อยขา
อ๋อ ค่ะ
เจ๊น้องใหม่แอบเล่นโทรศัพท์อีกแล้ว
ไหนคะ
เผื่อไม่ได้เลยเด็กสมัยใหม่นะเล่นแต่โทรศัพท์พี่บอกแล้วว่าไม่ต้องรับเด็กสมัยนี้มันติดโทรศัพท์ไม่ต้องรับมา
และอันนี้พี่พรทำอะไรคะ
เออคือ
แต่กฎที่นี่ห้ามเล่นโทรศัพท์นะคะ พี่พรก็น่าจะรู้ดีกว่าใคร
คิดเงินนะครับแม่ค้า
ทั้งหมดหกร้อยเก้าสิบเก้าจ้ะ
นี่ครับ
สักครู่นะคะ ลูกค้าคิดเงินเหรอคะ รอสักครู่นะคะ
เร็วๆหน่อยได้ไหมพี่รีบ
ตัวเองขาดอีกสิบเก้าบาท
นับมึงเนี่ยครับครบบ่ครับ
สักครู่นะคะ
โอ้ยใกล้เสร็จหรือยังฉันยืนรอนานแล้วเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะคะ สอง สี่ หก
มาซื้อของก็เตรียมเงินให้เรียบร้อยหน่อยไม่ใช่ขยุมมาอย่างนี้เสียเวลาคนอื่น
ผมก็ถือมาจังสีละเฮ็ดจังไดอะครับ
บ้านนอกไม่รู้จักมารยาทเลยกระเป๋างงกระเป๋าเงินน่ะรู้จักไหม
กลิ่นไหนมันหอมฉันอยากได้กลิ่นหวานๆอ่ะเธอ
แม่ค้าแม่ค้า
ถามได้ค่ะลูกค้า
อยากได้น้ำหอมกลิ่นหวาน
ขอแนะนำกลิ่นนี้ค่ะหอมหวานเหมาะสำหรับแฟนน้องเลยนะคะ
ฉันไปดูของฝั่งนั้นก่อนนะ
เอ้าสงสัยแฟนน้องไม่ชอบเหรอแล้วน้องล่ะมีน้ำหอมหรือยังกลิ่นนี้น้ำหอมผู้ชายนะกลิ่นมาใหม่
ๆเออผมว่าอยากได้กลิ่นหวานๆมากกว่า
มันกลิ่นผู้หญิงผู้ชายเขาต้องใช้กลิ่นนี้อ่าเอาไปเอาไปกลิ่นเนี้ยรับรองฉีดแล้วหญิงตึมน่าเชื่อพี่เอาไปเอาไป
เธอไม่เอาอะไรเหรอ
ไม่อ่ะ ไม่มีอะไรถูกใจ
แฟนไม่เอาอะไรด้วยเหรอรับอย่างเดียวนะคะ
เฮ้ยสนียัดเยียดน้ำหอมผู้ชายให้ฉันอยู่ได้อ่ะสนีเอาไปให้แฟนเธอ
ก็บอกแล้วว่าอย่าแอบ
ชมพู่บอกพี่พรหน่อยนะคะ พรุ่งนี้เราจะจับของขวัญปีใหม่กัน
งบเท่าไหร่เหรอคะเจ๊
เท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดแล้วแต่สะดวกเลยจ้ะ อย่าเพิ่งแกะนะ แกะพร้อมกันนี่ค่ะพี่พร
โอเคค่ะ
จับเลยค่ะ
หนูได้ของพี่พร
อ่ะอันนี้ของพี่
โหพี่พรกล่องใหญ่มาก
ได้ของเจ
อันนี้ของเจ๊ค่ะ
โอ้โหสวยจังเลยค่ะ
ส่วนเจ๊ได้ของชมพู่ อันนี้นะ เค งั้นเรามาแกะกันเลย
แกะเลยแกะเลย
แกะเลย
โอ้โห ได้น้ำหอมมาดามฟิน ขอบคุณนะชมพู่
โอ้โหลิปออยซอกัสมีน้ำหอมด้วยโอ้โหมีซองด้วยขอบคุณนะคะเจ๊
พี่พรอะไรเนี่ย
เอ้าก็อุปกรณ์อาบน้ำนี่ไงก็มีที่ขัดส้นเท้าด้วยนะ
แบบนี้ไม่ยุติธรรมเลยดูของที่หนูได้สิ หนูใส่น้ำหอมไปตั้งหกร้อยกว่าบาท
มันก็เป็นแค่การจับของขวัญเธอจะซีเรียสทำไมชมพู่
ถ้าจะทำแบบนี้คราวหน้าไม่ต้องมาจับกับเพื่อนเลยนะ
เอ้าชมพู่
อะไรก็บอกว่าใส่อะไรก็ได้ไม่ยอมรับความจริงอย่าเด็กเอาแต่ใจ ยางมัดผมพวกนี้สั่งมานานแล้วเหรอ
ก็ประมาณ สองสาม เดือนนี้แหละค่ะ
เหรอสองสามเดือนเองเหรอทำไมดูเก่าจังนี่แถวนี้เก่าหมดเลยสีซีดหมดละลูกค้าคนไหนเขาจะมาซื้อ
มันก็ปกตินะคะ มันก็เป็นสีนี้นะคะ ลูกค้า
โอ้ยถ้าสีแบบนี้ปกติฉันไม่ซื้อหรอกเหมือนของมือสองเลย อันนี้ฉันเตือนเพราะหวังดีนะถ้าไม่เชื่อก็แล้วแต่
เอิ่มมันดูเก่าจริงๆเหรอคะลูกค้า
ทั้งเก่าทั้งยานเอาอย่างนี้แล้วกันฉันจะช่วยขายให้ฉันอันละห้าบาทฉันจะเหมาทั้งแผงเลย
ห้าบาท
โอ้ยห้าบาทก็ดีเท่าไหร่แล้วถ้าเป็นที่ร้านฉันนะไม่ขายหรอกเอามาแถมให้ลูกค้าให้หมดเลย
งั้นหนูขายให้พี่หมดนี่เลยค่ะอันละห้าบาทพี่จะเอาหมดเลยใช่ไหมคะ
อืมอย่างนั้นแหละค้าขายมันเป็นเรื่องธรรมดา
ทำไมพื้นเปื้อนจัง
ฮะ พื้นเปื้อน
แค่อยากเอาหน้าหรือไง
อ้าวเหรียญหมดเหรอเนี่ย ตายแล้วยังไม่ได้ไปแลกเลย
เจ๊คะ มาเดี๋ยวหนูไปแลกให้ค่ะ
ขอบใจจ้ะชมพู่ งั้นแลกมาพันหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะ
แม่ค้าไปไหน ไม่มีคนคิดเงินเลยอ่ะ
ลูกค้าคิดเงินเหรอคะ ขอโทษนะคะที่ให้รอนาน
พี่พรชมพู่มารับเงินเดือนจ้า
ค่ะเจ๊
อันนี้ของพี่พรนะคะ
ขอบคุณค่ะเจ๊
อันนี้ของชมพู่ เดือนนี้จะให้พิเศษสองพันนะจ๊ะ
โหขอบคุณค่ะเจ๊
ฮะอะไรทำไมชมพู่ได้ทำไมพี่ไม่ได้
เงินพิเศษให้ตามความขยันและความกระตือรือร้นในการทำงานค่ะพี่พร
โอ๊ยทำไมปวดท้องจังเลย พี่นิวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืมโอเค
นิวรถเข็นขวางทางทำไมไม่เอาไปเก็บ
อืม อันนี้รถเข็นของชมพู่ค่ะเจ๊
ของใครก็ช่างเธอก็รู้อยู่ว่ามันขวางทางเห็นอยู่เต็มสองตาว่ามันขวางทางยังยืนเฉยอยู่ได้เอาไปเก็บ
โอ๊ย หิวน้ำไปกินน้ำก่อนดีกว่า
ขายดีจริงๆเลย เติมเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ไอ้นิวทำไมของวางเกะกะแบบนี้
เออนิวไม่รู้นะคะเจ๊ อันนี้น่าจะชมพู่อะค่ะ
จากใครทำก็ช่างเธอก็เห็นอยู่ว่ามันเกะกะจะรอให้ลูกค้ามาเหยียบก่อนหรือไง
เออค่ะค่ะ ชมพู่เนี่ยทำอะไรไว้ก็ไม่เคยเก็บเลย
อุ๊ยทำไมเอ้ยเปียกหมดเลยอะไรเนี่ยลมเสียทำไมพระเอกคนนี้หล่อจังเลยอะ
อะไรเนี่ยน้ำน้ำอะไรเนี่ยฉันเกือบลื่นแล้วยายนิวแกเห็นไหมเนี่ยพื้นมันเปียก
เห็นค่ะ
เห็นแล้วทำไมไม่ไปเอาผ้ามาเช็ดจะยืนซื่อบื้ออยู่ทำไมหรือจะรอให้ลูกค้าลื่นหัวแตกก่อน
ค่ะ